เอาสวัสดีครับมื้อนี้วิถีพาไปกับบ้านนอก Channel มาอยู่กับคุณพ่อฮวยนะครับ
เออ
บ้านตาเณร
มันตัวนี้
อำเภอใดล่ะครับพ่อ
อำเภอสุวรรณสุวรรณ
อำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเนาะมาเบิ่งควายงามคุณพ่อเพิ่นนะครับนี่เนาะทางในนี่เนาะ
แม่น
เดี๋ยวพาไปเบิ่งครับนี่ มีจักตัวล่ะครับพ่อ
เก้าตัว
เก้าตัวเนาะครับเนาะ เล่นน้ำใหม่ๆเลย
ในน้ำไม่ไม่ไหลลงน้ำก็ไหลเข้ามาทาทาอยู่
ไปลง ทางนี้เลี้ยงหลายบ่ครับพ่อ
กับบ่หลายไปละเอียนี่มันจะเบิดแน่เหรอ
ตัวนี้ก็เบิดแน่นะครับเนาะ
แม่นเพราะว่าคนคนอยากขายแน่เพราะว่าอยากขายเพราะหยังเพราะว่าเขาเจ้าเรียนนี่เขาเจ้าเลี้ยงงัวแดงงัวนั่นงัวใหญ่
โอ้เล่นงัวแดงงัวใหญ่ไป
แม่น
ของพ่อนี่มีตั้งแต่
มีแต่หมู่นี่ล่ะมีแต่
อันนี้ไทยแท้เฮาบ่ครับนี่
ไทยแท้ไทยแท้ล่ะ
เลี้ยงมาจักปีแล้วพ่อ
โอ้โดน โดนเติบ
ตั้งแต่จักปีป สี่
บ่หมู่นี่มันรุ่นใหม่รุ่นรุ่นใหม่
โอ้รุ่นใหม่ รุ่นใหม่นะครับเนาะแต่ว่าเลี้ยงแต่คนน่ะเลี้ยงมาหลายรุ่นแล้ว
แน่ รุ่นหลายรุ่นแล้ว
อืมนะครับเนาะ
มันเปลี่ยนรุ่นเรื่อยๆ
เปลี่ยนรุ่นเรื่อยๆพ่อเพิ่นว่า
พอพอบ่ได้เอารุ่นเก่าเอารุ่นใหม่เรื่อย
หลายครับ
ตะกี้เรื่อง
ผสมบัดนี้เวลาผสมทางนี้เอาผสมพอจังไดครับพ่อควายนี่
มันกับเขาเขามาให้ก็แล้วแล้วเขาว่าเขาว่าตัวนั้นตัวนี้
โอ้
ก็ว่านี่โกเขาว่าบางนั้นบางนี้มันมันออกมามันบัดตัวน้อยๆ
นิโก ตัวน้อยๆแต่ว่าเฮาก็เฮาบ่ฮู้ว่านิโกแท้บ่แท้
เออ บ่มันดำดำอยู่แล้วบ่มันบ่แท้
เผลอๆก็เอาควายบ้านเฮามานี่เนาะครับเนาะ
บ่รู้นำเขาล่ะแล้วเขาบ่ได้เบิ่งดอก
มียังมีปล่อยปลาโค้มโค้มตัวน้ำปลาบ่ครับทางนี้
มี
มีคือกัน
มีคือกัน
นะครับเนาะคือบ้านหนองคูนเลย
บาง บางที่มันก็มีไอ้กล้วยปลามามันมันกล้วยกล้วยมูลนั่นคุณก็มีตัวหนึ่งอยู่หั่นมันมันก็ลอยขวามาเออนั่นล่ะ
ควายปลามา โอ้ ขวมมาพี่ โอ้หมอนี่คือหมานเนี่ยเพิ่นเว้าอยู่นี่มีตัวเดียวว่าซั่นหมานอยู่ตัวเดียว
นั่นแหละนั่นล่ะ นั่นตัว
ก็มีตัวนั้นล่ะโคมมามันไปสู่ฟัง
นั่นล่ะมัน เวลานั้นมันก็ขวบมา
แม่คอกอันนี้แม่คอกจะได้ลูกจักตัวแล้วพ่อนี่
ประมาณห้าโลเนี่ยล่ะ
แม่คอกเพิ่นนะครับได้ลูกห้าตัวแล้ว
เจ็ดแปดปี
แม่นประมาณ
ห้าตัวนะครับเฉลี่ยเจ็ดแปดปีนะครับพ่อ
แม่น
ควายเขาว่าแฮงเฒ่ามันก็บ่คืองัวนะครับมันแฮงอ้วนคือเก่า
บ่ บ่คือว่า
เอาทางพุ่นเด้อพ่อพุ่นพุ่นกับแม่ลูกกันบ่ครับไกลๆพุ่น
นั่นนั่นคือแม่แม่แม่นั่นกับลูกน้อย
โอ้แม่นั่นกับลูกน้อย
เออนั่นลูกลูก ลูกตัวหนึ่งขายไปแล้วแล้วลูกแม่ขายไป
เดี๋ยวไปเบิ่งทางพุ่นมั้งนะครับพ่อนี่เนาะ
ไปเบิ่งมึง
ไปได้เลยนะพ่อนะฟังนี่
ไปได้อยู่ไปรอไปหันละ
นี่เอาไปเบิ่งครับ
ทีนี้มันก็กำลังไอ้ไอ้ไอ้ที่ ที่มีลูกอยู่อีนี่
อ๋อ
ที่ออกไว้ไว้ดีละคือซ่อมมึงนี่
ทางนี้อ้วนๆครับ
ไปลุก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 
<laughs>
ฮะลุก
เตือนคนเนี่ยนะครับนี่เอาเรียนแล้ว อันนี้ได้ลูกจักตัวแล้วนี่ครับพ่อนี่
สองสอง
ได้ลูกสองตัวแล้วนะครับแม่นี่เนาะนี่เนาะ
เออตัวนั้นเลยสองตัวเถิกเถิกกับแม่
แม่นี่ได้ลูกสองตัวแล้วพ่อเพิ่นว่า
มันบักตึกหน่อย
นี่นะครับ
เออเถิกหน่อย
ไปหา
ลูก
ลูกมัน
กล่องบันเมื่อนั้นก็เรียนหนี
น้อยเพิ่น
นั่นแหละ นั่นแหละ
<laughs> ลูกน้อยนะครับลูกน้อยก็ที่คุ้นบ่ครับนี่โอ้เรียนได้ตัวนี้
แม่นแม่นลูกน้อยตัวแม่ตัวแม่นั่นแหละ
ตัวแม่
เออแม่
นะครับโอ้แม่สาวน้อยนะครับนี่เนาะ
นี่ลูกลูกใหญ่มันตัวเถิกนี่ตัวเถิกนี่
ตาหักครับใส่มินิส่วนสูงอยู่ประมาณร้อยสิบนี่แหละครับนี่ แต่ว่าข้อจักอ่องเลยนี่ครับพ่อตาแต้มแก้มจ้ำพร้อม
เออ
ควายน้อยตาหักนะครับแต่ว่าแม่เพิ่นเนี่ยทรงดีนะครับเนาะแม่ แน่นๆอ้วนๆนี่ครับเนาะ
ตัวนี้มันลูกตัวนี้
บ่มีผู้จักโตเลยเห็นบ่ครับพ่อ
มีมีอยู่ผูกสองโต
ผู้สองตัวผู้ทางพุ่นแบบนอนอยู่นี่บ่ตัวหนึง
ตัวนอนนอนอยู่นี่ตัวน้อยตัวหนึงว่านอนนอนอยู่ ตัวน้อย เออตัวน้อยนอนอยู่นี่
ผู้น้อยนอนอยู่นะครับนี่เนาะ ครับทางนี้ครับตัวนี้ก็สิ
แล้วเขาว่ามัน
เอาเบิ่ง
แล้วเขาใส่คือคืออันมัมมัมมิกสุรินไปสั่นโอ้คือ ไอ้เขามาเรียกว่ามัมมิกสุริน
ให้ให้บ่ล่ะพ่อบัดนี้มื้อนี้
ไอ้ไอ้หมูนี่บ่เคยให้ดอกเพราะตก
บ่ให้แต่แห่งแคะแฮะคนบ่ฮู้จักบ่ฮู้กินนะครับ
เออ บ่บ่หูทินคันคันคนบ่หูมันก็ธรรมดา
โอ้ยลักษณะเพิ่นเนาะ
มันคนบ่หูมันก็ธรรมดาแหละ
มาเบิ่ง บัดนี้พ่อถ้าเทียมีคนสนใจพ่อว่าจังใดแหน่แต่ละตัวนี่ครับนี่
ไอ้ว่าน่ะ
แม่นครับ
กับโตนี่คันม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 ่านอยู่กับหลายบาทอยู่นั่นล่ะ
ตัวนี้ม่านอยู่ว่าเท่าใดล่ะพ่อ
แม่ พอสิบ่บ่อยู่จีนจีนไอ้ สี่พุ่นบ่ล่ะ
สี่เนาะครับ
แม่แม่
สี่เท่าใดสี่กว่าหรือสี่ซื่อๆประมาณสี่ม่านจักเดือนแล้วนี่พ่อ
ประมาณนี้ล่ะประมาณสี่นี่ล่ะ ใกล้แล้วใกล้สิออกแล้วล่ะ
ใกล้สิออกแล้วนะครับโอ้อันนี้ลูกตัวที่ใดในท้องนี่พ่อ
แม่น นี่ตัวที่ที่สาม
ตัวที่สามในท้องนะครับเนาะ ตัวที่สามในท้อง
บ่บ่บ่ตัวไอ้ไอ้นี่ตัวที่สามตัวนี้ตัวที่สามตัวนี้นี่ลูกลูกตัวนี้แม่สาวคนที่สิมีลูก
โอ้ตัวนี้แม่สาวตัวสิมีลูกสิออกแล้วนะครับนี่เนาะ
เออ เออ แม่สาว
พอดีแม่ใหญ่นี่นะครับแม่คอกนี่
นี่ไม่ใช่
แม่นี่
นี่นี่
แม่คอกนี่ว่าจังไดพ่อ
เนี่ย
แม่น
พันคันโคมหนึ่งบางบาง บางคันขายไปกับไอ้หาหมื่นกว่า
ห้าหมื่นกว่าโคมหนึ่งนะครับ
โคมหนึ่ง
ลูกเพิ่นนอนอยู่นั่นแม่นบ่พ่อ
เออแมนลูกมันนอนอยู่ลูกตัวเถอะ
โคมหนึ่งหากว่านะครับเนาะโอ้โอ้โอ้
โอ้
อย่าฟ้าวอย่าฟ้าวเหยียบไม้ซื่อๆลูกเหรียญเลยนะครับนั่นเนาะ
ยอดยอดยอด เออ
เอานี่แม่นี่
อืม
นี่บ่ครับลูกเพิ่นนี่เฮ็ดข้อสองงอกอยู่นี่ครับนี่
เออก็บอก นั่นแหละ นี่เขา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 มักลูกมันแหละนี่ตัวนี้แหละตัว
อ๋อลูกไส้น้อย
ตัวเถิกเออลูกเถิก
ลูกไส้น้อยนะครับหากลัวเนี่ยเหยียบไม้อีกแล้วหากลัว
เออ มันลูกมันลูกมันโตโตดี
อันนี้ได้พ่อหัวหัวมะกอกอยู่นี่ครับนี่เด้
เนี่ยนี่ก็ตัวแม่นี่ตัวเถิกนี่
แม่ ตัวกลางตัวเถิกบ่ครับ
ตัวเถิกเถิก
ตัวเถิกว่าเท่าใดพ่อ
แม่นตัว ฮะ
ตัวเถิกนี่
ตัวนี้ตัวนี้ ว่าประมาณ สองหา
สองหานะครับเนาะตัวเถิกสองหาถัดไปเลยครับแม่
แม่ ถัดไปถัดไปนี่ก็ประมาณสอง
ประมาณสองนะครับเนาะ
พอมูจำหน่อยหน่อยเพราะว่าอ๋อหน่อยๆก็ฉีดราคาไอ้มุกตอนมันนี่ก็หมื่นกว่าบาทหมื่นห้า
น้อยๆหน่อยไหมครับพ่อ
หน่อยๆถึงนี่แหละเออ
ผูน้อย โอ้เถิกใหญ่นี่สอง
เออ ถึกถึกแน่น
สองซื่อๆสองหาเถิกน้อยหน่อยนะครับนี่
สองสองห้าสองห้า ถึงหน่อยแบบนั้นพออยู่นี่ พอเขามาแบบอ๋อผมซื้อค่อยหน่อยไปเขาคันเขามาเขาซื้อเอาเพราะเขาว่า
แม่น
หมื่นเขาให้หมื่นหาเลย
หมื่นหาเลยนะครับเนาะโอ้พ่อเพิ่นมาไป
เออแม่
ตัวพูดเนี่ยพ่อตัวหันหน้ามาเนี่ยตัวแม่สาวน่ะข้อ
แม่สาวเนี่ยตรงนี้นี่
ข้อเห็นพูดไหมครับ
นี่เราตั้งตั้งอยู่นะ
แม่ครับข้อเห็นอ่องอยู่นั่นว่า
นี่เออนั่นแหละมันโอ้นี่ก็ราคามันมันมันโตดีแน่มันก็ราคาจากสองสองกว่าอยู่
สองกัวนะครับเนาะเอาสองกัวไปพ่อมาพี่พ่อเขาไปเบิ่งใกล้ๆทางพี่ครับบัดนี้
เออ มันโตดี มันโตดีแน่
เอามันโตดีโตงามนะครับเนาะ
คันตัวดีเขาคันตัวดีเขามักแน่เขาก็กับมีคนมักนำแม่นบ่ล่ะ <laughs> คันตัวบ่ดีคือผู้คือผู้สาวบ่ดี <laughs> ก็
<laughs> พ่อเพิ่นว่าตัวบ่ดีคือผู้สาวนะครับเนาะนี่
คือผู้สาวล่ะคันตัวดีก็โอ้ซั่น
เอา ตัวนี้สองกัวนะครับพ่อนี่เนาะ
แม่น
ตัวนี้นะครับพ่อนี่
ตัวเนี้ย
แม่นครับนี่
นี่ก็สองกว่าคือกัน
ตัวนี้ก็สองกัวคือกันนะครับเนาะ ผู้สาวน้อยนะครับนี่
สาวน้อยนี่ก็หมื่นกว่าๆนั่นล่ะ
หมื่นกว่าๆนะครับ
ประมาณหมื่นเอ็ดหมื่นหมื่นสามนี่
ตัวพุ่นเพิ่นได้ลูกจักตัวแล้วก็พ่อ
เนี่ยสองนี่นี่ตัวนี้ได้ สองตัวนี่
สองตัวนี่ตัวที่สอง
เออตัวที่สองตัวแม่
นะครับ ว่าเท่าใดครับนั่น
ใช่
แม่เพิ่นหันหน้ามาเลยครับ
แม่เนี่ยขันโค้มกันกับกับสิพวกตกอยู่หลายบาทอยู่นั่นล่ะสี่สี่พุ่นล่ะ
สี่นะครับโคมนี่สี่
กันแม่นก็นี่นี่โค้มเออ
โอ้ นี่ลูก เอานี่ลูกเพิ่นนะครับนี่เนาะลูกสาวน้อยเพิ่น
นี่นี่ลูก สาวน้อย
กับแม่เพิ่นย่างอยู่พุ่นนะครับเนาะ
เออเออนั่นล่ะ
สี่กว่าพ่อเพิ่นว่า
เออเออ
ครับ หมู่นี้เฉลี่ยอายุจักปีแล้วครับพ่อนี่
เนี่ย
แม่นครับนี่
ที่ที่ที่ได้สองปีกว่านี่
สองปีกว่านะครับเนาะ
สามเออสามนั่น
สองกว่าสี่สามนะพ่อ
เออน้องตัวนี้ตัวนี้ที่สองนี่ที่สอง
ตัวขาวนี่สี่สองนะครับ
เออที่
ตัวแต่ตัวนี้ขนหล่อนแล้วก็ดี
เออเออ
สองกว่านะครับเนาะ
สองกว่า
นี่ควายพื้นบ้านเขาเลยนี่พ่อเบิ่ง
เออกล้วยพื้นบ้าน
บรรยากาศเพิ่นเลี้ยงเพิ่นเลี้ยงใต้ถุนบ้านตะกี้อยู่บ้านอยู่บ้านหลังนี้บ่พ่อ
แม่
โอ้ได้หม่องเลี้ยงดีครับเลี้ยงยากบ่พ่อปะนี่
เอาคัน
ตั้งแต่กี้มาฮอดเดี๋ยวนี้
คันมันน้ำแกงก็มันยากอยู่มันมันอึดยาก
โอ้อึดหญ้า
เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้มีมันมีคนเลี้ยงหลายบาดมันก็เลยไอ้ ได้กินมันก็เลยดีมัน
ก็เลยดีเฮาไล่ลง
แม่น ลงลงบ่อนี่ลงบ่อ
บ่อเลย ลงบ่อพันขันอ้อมเรียบร้อยเลย
เออบาดอ้อมไปเรียบร้อยคันตัวเทียมันมีน้ำมันก็เฮาก็บ่ได้ออกยกคอก
อืม
มันบ่มีวันไป คันนี้ก็จะเอาไปนอนน้ำ
อันนี้พ่อเอาไปเลี้ยงผู้เดียวเลย
ไปเลี้ยงกับหมู่เขานั่นล่ะ
เบิ่งนี่ครับจักปีแล้วก็พ่อนี่ผู้เลี้ยง
ใช่ใช่
ผู้เลี้ยงอายุจักปีแล้ว
เจ็ดสิบสามปีละ
โอ้เจ็ดสิบสามปีแล้วเบิ่งถือแสอะไรขั้วยางนะครับเบิ่งนี่โอ้แข็งแรงอยู่
เจ็ดสิบสามปี
เจ็ดสิบสาม
เออเพราะว่า
ยัง
มัน กับกับ เก้าศูนย์เก้าศูนย์กับเดี๋ยวนี้หกสามเนาะ มันก็สิไป
ยังไหวอยู่มั้ยพ่อ
กับพ่อไปได้
แล่นน้ำได้
ไปพ่อไปได้อยู่
แต่บ่ทันขี่ควาย
เอาขี่บ่บ่บ่ท่านแหน่หมู่นี้บ่ขี่บ่ได้มันบ่ได้หัด
<laughs> โอ้มันรุ่นใหม่นะครับเนาะมันรุ่นใหม่
มันรุ่นใหม่เออมันบ่คือรุ่นตะกี้
เอา
รุ่นตะกี้น้อยๆเท่านี้เฮาขี่ไปหน้า
ครับ
เดี๋ยวนี้มันบ่ได้ขี่มันจักเที่ยดอกเพราะว่าคันขึ้นขึ้นหลังมันก็ มันต้องแล่นถึงมันสิตื่นไปจังไดก็บ่ฮู้แนวแนวมันบ่เคยขี่
อืม เอาพอไล่ไหมเบิ่งหันหน้าตัวพุ่นว่าเท่าไรกันครับแม่ม่าน
ว่า แม่ม่านเพิ่นก็เพิ่นได้ตกซี่พุ่น
สี่แม่นี่นะครับนี่หันหน้ามานี่
ไอ้ไอ้ไอ้นี่นี่นี่เต็มทบผู้
ตัวนี้ตัวผู้ ผู้นี่ว่าเท่าไรกันครับ
กับสองกัวนั่นล่ะ
สองกัวกับแม่ใหญ่
แม่ใหญ่ก็สิประมาณหมื่นกว่านั่นล่ะครับครับครับ
เป็น หากัวเป็นโคมอยู่นะครับข้างกันเนาะ
โค้มโค้มเออ นี่กับสาวน้อยสาวน้อยก็สองกัวเลย
สาวหน่อยสอง
เอออีนี่อีนี่ก็ตัวตัวว่าแล้วจน
โคมกันนะครับเนาะ
อืมโค้มกัน
เอาทางพี่กับว่าทางพี่กับ แม่
แม่
แม่ขาวๆนี่ก็สองกัวสองปีกัวนะครับสองหา
สองกัว เออ สองอ่ะ
เนาะแม่นี่ก็สองหากันเนาะพ่อ
เออ
อายุคนละอายุ ส่วนลูกสาวน้อยนี่
เออ
แม่โคมตัวพุ่นนะครับนี่เนาะ
เออแม่โค้มตัวนั้น
สาวน้อยนี่นะครับนี่ โอ้ตาหักเนี่ยพ่อ
จังว่ามันเลย
<laughs> จักเดือนแล้วครับนี่
<laughs> มันมันบ่ทันไอ้กับสิประมาณ หกเจ็ดเดือนมั้งนี่มันขวบมันเดือนสิบเดือนสิบเอ็ดสิบสองนี่ขวบ
หก หกเจ็ดเดือนนะครับสี่ขวบเดือนสิบสองนี่นะครับเนาะเอาเบิ่ง
แม่นนี่ขวบมันนี่ละ
เลี้ยงกันใส่ลายนะครับนี่โอ้ เอาจังใดก็ลองติดต่อพ่อเพิ่นบ้างครับเนาะเดี๋ยวสิขอเบอร์โทรไปให้เนาะพ่อเนาะ
เออ
จำได้บ่พ่อ
จำได้ครับเบอร์โทร
เอา คุณพ่อฝากเบอร์โทรให้อีกนะครับนี่
เบอร์โทรเบอร์โทรน่ะเพิ่นไปถามเพิ่นเขา
โอ้โอเคเดี๋ยวจังเขียนมากันเลยเนาะพ่อเนาะ
เขียนเออเขียนพอเบอร์โทร
เอาวันนี้ทายมาฝากเบิ่งนะครับ
พอบอก แม่
กล้วยทางบ้านตาเณรนี่เนาะพ่อ
แม่บ้านตาเณร
อำเภอสุวรรณภูมินะครับจังหวัดร้อยเอ็ดอยู่ใกล้ๆกับบ่อพันขันนี่แหละครับนี่
สุวรรณภูมิ อยู่อยู่กับติดบ่อพันขันนี่ล่ะ
สังเกตเบิ่งควายทางนี้ก็สิเกลี้ยงไม่ลอยนะครับ
แม่นมัน
เลี้ยง
มัน
ยางพานี่มาเลย
คัน คันนี่คันกะเวทแดดๆมันก็เจียกตมอันนี้ก็เริ่มลงลงน้ำ
อืม ยามนี้ก็
ไหลลงน้ำก็มามันก็มา
ยามนี้ลงน้ำเล่นน้ำขึ้นมาเลย
มาเลย
นะครับนี่
คัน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 แดดๆมันเข้าพากันนอนบวก บวกแล้วมันก็บานบานก็ไหลมันลงน้ำลึกๆเห็นบ่น้ำบ่
ลงน้ำบ่
แม่น
บ่หันมันแรงกับพ่อได้กินหญ้ากินหยังไปนะครับ
พอได้กินหญ้ากินน้ำไป
น้ำก็ยังพันมานะครับยังเลี้ยงสบายอยู่
บ่กันมาคันน้ำมาดิคันน้ำมารวดดิก็เหลือแต่ถนนก็กินน้ำรถถนนมันก็ได้กินเท่านั้นแล้วก็ไปเปียเกี่ยวหญ้าเกี่ยวหยังนั่น
กินถนนนึกเอา เกี่ยวหญ้าคืองัวอยู่แต่ก็บ่ได้ลำบากทำงัวมั้งครับ
คือคือ บ่ได้ลำบากคืองัวปานใด อันงัวคันนี่ก็มัน นี่มันก็เพียงกับอัดไว้เพียงก็เฮ็ดไว้หลายคือกัน
นี่ครับเอาเพิ่นเตรียมไว้เบิดแล้วเอานี่เบิ่งควายตัวอ้วนๆนะครับนี่ตัวเกลี้ยงๆนะครับเนาะ เอา สำหรับผู้ใดมักนะครับนำพ่อเพิ่นนะครับคุณพ่อฮวยนะครับกับคุณแม่หวานนะครับเนาะเบอร์โทรครับ ศูนย์ เก้า สอง สี่ ห้า เก้า ศูนย์ เก้า แปด ห้านะครับอีกรอบนึงนะครับ ศูนย์ เก้า สอง สี่ ห้า เก้า ศูนย์ เก้า แปด ห้านะครับเนาะงัวอยู่ทางบ้านตาเณรอำเภอสุวรรณภูมินะครับจังหวัดร้อยเอ็ดอยู่ใกล้ๆกับบ่อพันขันเนี่ยนะครับเนาะทางไปมาสะดวกครับ มักนำเพิ่นนะครับเพิ่นว่าราคาไว้แล้วเพิ่นก็สิต่อรองได้นะครับเนาะ ราคาถือใจกันก็ โอเคตกลงกันนะครับเนาะนี่ท้ายมาฝากเบิ่งนะครับ จังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับช่องวิถีพาไปนะครับสิพาไปเบิ่ง ราคางัวราคาควายทางใดนะครับพาไปสอบถามนะครับไปซอยเกษตรกรนะครับให้เพิ่นให้มีรายได้นะครับเนาะนี่จังใดก็ฝากติดตามนะครับเด้อ มักตัวใดก็ลองโทรสอบถามเบิ่งเบิ่งครับนี่